สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับบ้านสวนหนึ่งนิรันดร์นะครับ วันนี้เราจะพามา ลงก้าอ้อยคั้นน้ำพันธุ์สุพรรณบุรี50นะครับ มาดูกันเลยนะครับ นี่เป็นหลุมที่เราเตรียมไว้นะครับ เตรียมไว้ก็ประมาณ2 อาทิตย์ละใส่ปุ๋ยไว้แล้วนะครับ นี่ใส่ปุ๋ยซีไว้แล้ว แต่ช่วงเมื่อกี้นี่ แห้งแล้งมาก ฝนไม่ตกเลย พอวันนี้อากาศดีครับ มืดครึ้มแล้วก็มีฝนปล่อยๆ ดินก็มีความชื้นนะครับ วันนี้เราจะมาเอาก้าอ้อยลงกันนะครับ นี่นะครับเป็นก้าอ้อยที่เราเพาะไว้ นี่ก็ เกือบเดือนแล้วนะครับ ก็จะยาวประมาณ1 วาแล้ว นี่นะครับ เราก็จะเอาลงหลุมแล้วนะครับ นี่เป็นหลุมที่เราจะเดินนี่เป็นการปลูกแบบหลุมนะครับ นี่จะใส่แค่ก้าเดียวนะครับ ต่อ1หลุมนะครับ นี่นะครับ ก็จะ กบดินเลยนะครับ นี่นะครับ เราก็จะทำเป็นหลุมแบบนี้นะครับ เผื่อเวลาที่อ้อยได้ประมาณ2 เดือน เราก็จะใส่ปุ๋ยเราก็จะกบหลุมเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง นี่นะครับ เสร็จแล้วครับหนึ่งหลุม นี่เป็นการปลูกอ้อยแบบหลุมนะครับ ส่วนที่เห็นอยู่นี่เป็นการปลูกอ้อยแบบร่อง นี่นะครับ ก็จะปลูกต่อไป เราก็จะเลือกเอาก้าที่ต้นกล้าที่เพาะไว้ที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับมา ถ้าต้นกล้าที่ไม่สมบูรณ์เราก็จะใส่2ก้า หรือ3ก้าก็ได้นะครับ นี่นะครับก็จะวางลงไปในหลุมแบบนี้ นี่นะครับ ปีนี้อ้อยขาดแคลนมากนะครับสำหรับ ชาวอ้อยคะน้ำ นี่ต้องปลูกเพิ่มเยอะๆนะครับ แต่ก็ยังปลูกได้ไม่เยอะเท่าที่ต้องการเท่าไหร่ อย่างไรก็ตามนะครับ อ้อยคะน้ำอยู่ที่การดูแลอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าดูแลดีก็จะให้ผลผลิตสูงนะครับ สำคัญคือน้ำ ต้องให้น้ำนะครับ เพราะว่าบางช่วงนี่ฝนไม่ตก นานๆนี่จะแล้งมากนะครับ ทำให้อ้อยไม่ ชะงักการเจริญเติบโต การปลูกแบบ อินทรีย์นี่ต้อง ใส่ปุ๋ยไว้ในหลุมก่อนนะครับ มีการใช้ปุ๋ยอินทรีย์รองพื้นไว้ก่อน นี่นะครับ พอจะปลูกนี่ไม่ยากนะครับยากตอนขุดหลุม ขุดหลุมนี่ใช้เวลานานมาก นี่นะครับกล้าอ้อยเราจะสมบูรณ์มากนะครับ ครับกล้าใหญ่มากเลย ถ้าเป็นหน้าแล้งก็ปลูกเป็นท่อนพันธุ์ได้นะครับแต่ถ้า ฝนเริ่มมาถี่ๆนี่ ก็ต้องปลูกเป็นต้นกล้านะครับ เพราะถ้าความชื้นสูงนี่จะทำให้ ท่อนอ้อยที่เราวางเน่าได้นะครับ แต่ถ้าเป็นต้นกล้าอย่างนี้นี่รอดแน่นอน 100% แต่จะงามหรือเปล่าก็อยู่ที่การดูแลอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใส่แค่ต้น หลุมละ1ก้านะครับผู้ก้านี่ สมบูรณ์มาก นี่มา3เลยนะครับอันนี้เป็นท่อนเดียวนะครับแต่ว่ามี3ข้อตา เราก็จะไม่แยกออกนะครับเราก็ใส่เลยนะครับใส่ลงไปทั้ง3เลย เพราะตอนที่เราเพาะบางทีเราก็ตัด1ข้อตา บางทีเราก็ตัด2ข้อตา3ข้อตานะครับถ้าข้อตาถี่ๆเราก็จะ ตัดได้3ข้อ ข้อดีของการ ใช้เป็นต้นกล้าก็คือ มันจะ ชัวร์ 100% นะครับ แล้วก็เลือกได้นะครับว่าต้นกล้าต้นไหน แข็งแรงไม่แข็งแรง สมบูรณ์ไม่สมบูรณ์สามารถเลือกได้นะครับ แต่ถ้าเราลงเป็นท่อนพันธุ์บางที บางท่อนมันก็ เกิดมาก็ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ ก็เป็นอย่างนั้นครับ นี่ขนาดเราเพาะไว้นะครับบางก้าบางท่อนก็ยัง ไม่ค่อยโตนะครับ เป้าหมายปีนี้ก็ประมาณ 1,000 หลุมนะครับไม่รู้จะได้หรือเปล่า ตอนนี้ได้ <laughs> ไอ้ที่เป็นหลุมก็ได้อยู่ประมาณยังไม่ถึง100เลยนะครับ ที่มองไปเนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่เราจะปลูกต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยๆไล่ปลูกไปนะครับ ไล่ปลูกไปเรื่อยๆอันนี้เป็นอ้อยที่ปลูกไว้แล้วก่อนหน้านะครับไม่ค่อยงามไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่เพราะช่วงที่แล้วแล้งมากฝนยังไม่ตกเลย ตอนนี้ระบบน้ำเรายังทำไม่เสร็จนะครับ
เดี๋ยวจะได้หามาซ่อมเด้อ
เดี๋ยวเราจะ เอาต้นกล้าที่เราเพาะไว้มา ซ่อมส่วนที่มัน ไม่สมบูรณ์นะครับหรือว่าหลุมไหนที่มันไม่เกิด หรือว่าหลุมไหนที่โดน หมาเขี่ยนะครับมันมีบางหลุมหมามันวิ่งลงไปเยอะนะครับ
แมลง แมลงศัตรูพืช นี่ไงแมลงศัตรูพืช
นี่เห็นท่อฟ้าๆนี่เป็นระบบน้ำของเรานะครับ ก็ยังต่อไม่เสร็จนะครับ
<laughs>
ในสระก็ยังไม่มีน้ำไม่เยอะเท่าไหร่ ไว้ อีกเดี๋ยวลงก้าอ้อยเสร็จแล้ว เราจะไปดูการต่อระบบน้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าจะเป็นยังไง เอาครับมาลงก้าอ้อยกันต่อเลย นี่นะครับ การลงก้าเดียวนี่ก็ เสี่ยงเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่าหักเรือโดนหมาเหยียบหมาอะไรก็ เรียบร้อย แต่ว่าก็ มันจะทำให้อ้อย รากแข็งแรงนะครับ อ้อยเราจะล้มยากนะครับ ถ้าเราปลูกมาจากข้อตาเดียว นี่นะครับ เดี๋ยวปลูกก้าเดียวเลยนะครับ คือมันรอดแน่ๆนะครับ 100% แต่มันจะงามหรือไม่งาม <laughs> อยู่อีกทีหนึ่ง รอดูอีกทีหนึ่งนะครับ นะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ ผมก็จะปลูกอ้อย วันนี้ก็จะกะว่าจะขุดทั้งปลูกก็จะให้เสร็จแปลงนี้นะครับ ครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ไว้คลิปต่อไปเราจะมาอัปเดตอ้อยกันต่อนะครับ ขอบคุณครับ